สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกคนนะครับผมนะ วันนี้พาเพื่อนมาสัมผัส วิถีอีสานชาวไร่ชาวนาเรานะครับผมนะ เป็นการผสมผสานนะครับผม ทำนาด้วย ทำเกษตรผสมผสานไปด้วยนะครับ จะพาเพื่อนๆ ชมพื้นที่โดยรอบนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำนะครับผมนะ ประมาณ 1 ไร่นะครับผม เป็นการปล่อยปลาแบบธรรมชาตินะฮะ ปลานิล ปลาธรรมชาตินะครับ ปลาช่อนปลาดุกเรานะครับ พื้นที่โดยรอบ แปลงนานี้ก็ประมาณ 13 ไร่นะครับผม นี่ก็ทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินชมพืชผักสวนครัวนะครับผมนะ นะ มีพืชผักสวนครัวเราทุกอย่างนะครับ พอนะ พออยู่พอกินพอเพียงนะครับผมนะ มีทุกอย่าง พริก มะเขือ มะเขือเทศ มะละกอนะครับผม นี่ก็มีผักแป้นกุ้ยช่ายเรานะครับผมนะ มันกำลังเพาะเมล็ดนะครับผม ข้างล่างนั่นก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมนะ มีทุกอย่างนะครับผม อยากกินหยังก็ได้กินนะพี่น้อง ครบทุกแนว ปูปลานาน้ำ เข้าป่าอุดมสมบูรณ์ ย่างต่อเลยพี่น้อง ชมฝั่งนี้ต่อนะครับ มีทุกแนวพี่น้อง พุ้น หมากสีดาก็มี กิมจูนะครับ อันนี้มะม่วงนะครับ กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง สะออน แต่แนวอยู่แนวกินพี่น้อง กล้วย เยอะแยะไปหมดนะครับ ฝั่งนู้นเป็นบ้านพักอาศัยนะครับผม พาพี่น้องย่างต่อเด้อ อันนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆ พี่น้อง หมากสีดา ฝรั่งกิมจูเฮานะครับ เบิ่งกล้วยเด้อพี่น้อง พุ้นๆ นี่ทุกอันทุกแนวอีหลี อุดมสมบูรณ์ อีสานบ้านเฮา พาพี่พาน้อง มาเลาะเบิ่งหาของดีอีสานบ้านเฮา กล้วย งามงามพี่น้อง อยู่ข้างฝั่งสา ตรงนี้ 13 ไร่เด้อพี่น้อง ปลูกทุกอันทุกแนว แนวอยู่แนวกิน โอ้ย สวรรค์ บักสีดาสามรส โอ้ย บักทันสามรสพี่น้อง ปวด นี่ ดอกเต็มเลยพี่น้อง ฝั่งพุ้นมีบักพร้าวน้ำหอมอีก อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง ภาพโดยรวมนะครับ สะออนหลายพี่น้องเอ้ย บักสีดา เป็นคักเป็นแน่เลย ดกคัก พอไว้ สระน้ำไร่กว่า เย็นช่วยๆ อยู่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีปลูกไผ่ไว้อีกพี่น้อง 10 กว่ากอ ทางพี้ก็มีอีก บักสีดา โอ้ย อ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก เย็นช่วยช่วยอยู่สระน้ำ เดี๋ยวพาไปย่างเลาะเบิ่งเฮือนต่อพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ตามภาษาบ้านเฮานั่นล่ะ เบิ่ง ถนอมอาหารไว้ หน่อไม้พุ้น แพ็คถุงไว้พี่น้องเอ้ย ซ่อนบ่ ที่อีสานบ้านเฮา อยู่แบบพอเพียง พออยู่พอกิน พุ้น ปลาเพิ่นลงกัน ปลาด่าง โอ้ย เบิ่ง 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 ปลาค่อน้อย สวนเนาะพี่น้อง มาเอาไว้ป่นเด้อ หน้าไฮ่หน้านาบ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝน พาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้เพิ่นว่าปูเพิ่นนะ อีปู ในนี่แหละ แกะยาก เอาไว้ถ้าดอง เห็นบ่ อีปู ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมาแยงมาชม ขอบคุณคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย มีคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่ง สิหาคลิปดีๆ งามๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ